อายุต่างกันมากพออยู่จนอายุเยอะขึ้นฝ่ายที่อายุมากกว่ามีโอกาสโดนนอกใจสูงโอเคขอบคุณเมนนี้มากๆถูกต้องนะ อ่าคือบางทีเราอยากจะได้เมียเด็กไงอายุห่างกันสักยี่สิบปียี่สิบห้าปีเพื่อที่ว่าพอเราไปเจอเพื่อนที่วัยเดียวกันอ่ะกูเมียเด็กสุดโอ้โหกูนี่เลิศเฉิดฉายมาก แต่เมื่อเราอายุมากขึ้นการเมนเทน ร่างกายกล้ามเนื้อมันยากขึ้นตามฮอร์โมนป่ะ การตามยุคตามสมัยมันยากขึ้นไหมแล้วเด็กรุ่นใหม่ที่มันขึ้นมาตามเรามาแค่สิบปีห่างจากผู้หญิงสิบปีห่างน้อยกว่าเราสิบปีเนี่ย โอกาสที่มันจะหยอดและกระตุ้นสัญชาตญาณผู้หญิงว่าเฮ้ยอันเนี้ยแม่งเริ่มอยู่รอดมากกว่าแล้ว ซี โอ เอส แม่งเริ่มสูงกว่าเลเวลสูงกว่าเพราะผู้ชายคนนี้มันตกแล้ว มีไหมมีมีโอกาสที่จะไปรับน้ำเชื้อมา ก็คือถูกนอกใจนอกกายแล้วมาท้องให้ผู้ชายคนนี้เลี้ยงได้ไหมแบบก็ท้องตอนแก่แต่น้ำเชื้อไม่ใช่ของมึงของผู้ชายอีกคนหนึ่งมีไหมแล้วเคสลูกศิษย์ของครูตีมีนะเว้ยไม่ใช่ไม่มีไม่เยอะมากแต่แม่งมี เข้าใจตรงนี้ปะเออสำหรับคลิปนี้ก็ฝากเท่านี้อย่าเลือกผู้หญิงที่เด็กเกินกว่าตัวเองเกินไป คือถ้าเราไม่ใช่ลีโอนาร์โดอ่ะอย่าทำอย่างนั้น นะโอเคแบบอาจจะเลือกห่างจากตัวเองสัก สิบปีสิบห้าปียี่สิบปีอย่าให้เกินนี้ นะเน้นๆชัวร์ๆสักไม่เกินสิบปีอันเนี้ยพอจะ maintain อยู่เพราะอ่ะสมมติเราหกสิบผู้หญิงก็ห้าสิบแล้วอ่ะ <laughs> มันก็จบแล้วเหมือนกันเราห้าสิบผู้หญิงก็สี่สิบไล่ๆกันมาแล้วเข้าใจไหมแต่ถ้าแบบ เราห้าสิบผู้หญิงยังแค่สามสิบ สามสิบเนี่ยครูตีบอกว่าเลเวลเริ่มตกแล้วสำหรับผู้หญิงก็จริง แต่ถ้าเทียบกับผู้ชายที่คบกันด้วยสามสิบแล้วผู้ชายห้าสิบอ่ะ มันยังมีผู้ชายสี่สิบ สี่สิบห้า สามสิบห้าที่ยังเข้ามาแข่งได้อยู่ถ้าเราไม่ได้เจ๋งจริงหรือไม่ได้วางเกมได้แน่นจริงๆอ่ะเอาไม่อยู่นะเว้ยผู้หญิงแม่งเดินหน้าหาคู่ใหม่ แตกนะแต่ถ้าสำหรับแค่เพื่อสนุกชั่วคราวไม่เป็นไรครูตีขอให้ได้ตอกสักสิบรอบก็รู้สึกฉ่ำแล้วพาไปเที่ยวพาไปอวดเพื่อนๆแล้วเดี๋ยวมันจะทิ้งไปที่หลังนอกใจที่หลังช่างหัวแม่งมันมันจะสวมเขาช่างแม่งมัน ผมยอมรับให้ถูกสวมเขาแต่ว่ายังพาผู้หญิงไปอวดได้มันเป็นราคาที่ผมรับได้แล้วจ่ายได้อ้าวอันนี้ลุยเลยเพราะเราไม่เจ็บเราอยู่ใน เขาเรียกไงนะอยู่ในสถานะที่เราเข้าใจราคาที่ต้องจ่ายไม่เจ็บปวดไม่ซึมเศร้าไม่อะไรแล้วเข้าใจตรงนี้นะมันต่างกันนะคนที่ รับไม่ได้กับคนที่รับได้คนละโลกกันเอาลุย ผู้หญิงไม่ชอบผู้ชายรู้มากพูดดักทางแบบนี้ผู้หญิงไม่เอาเลยโอเคขอบคุณเมนนี้มากๆถูกต้องนะอันนี้คือเรียกว่าเล่นเกมไม่เป็น low skill ฟังให้ดีนะ เอาชนะด้วยคำพูด กับเอาชนะด้วยผลงานมันคนละโลกกัน เอาชนะด้วยคำพูดในการถกเถียง ในการออกความคิดเห็นอะไรบางอย่าง แบบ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 แพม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 ไปไม่มีต้นทุนใครๆก็พูดได้เถียงพูดอย่างนี้เถียงทางวิชาการเถียงการลงทุนเถียงอะไรทำได้หมด แต่ของจริงอ่ะมีตัวเลือกเปล่า นึกออกไหม ฉะนั้นฟังให้ดีนะ ถ้าคนไหนที่มาในทิศทางที่ว่าต้องชัดเจนถูกสอนให้เป็นคนที่ชัดเจนเป็นต้องพูดทุกอย่างนะ แตกแตกหมดอะที่ผ่านมามันก็แตกนั่นแหละ เปลี่ยนใหม่เป็น เดินเกมที่ถูกต้องนะการวางตัวที่ถูกต้องคือไม่พูดดักทาง ไม่ดักตรงนู้นตรงนี้ทั้งนั้นเลยฉันแค่ทำของฉันไปตามปกติ เธอจะพูดเธอจะอะไรฉันไม่รู้สึกอะไรฉันก็ทำของฉันไปเธอจะมาบอกว่าฉันไม่มีตัวเลือก ก็กูมีตัวเลือกไอ้เหี้ยมึงจะมากดบอกให้กูไม่มีตัวเลือกได้ยังไงอ่ะมึงบอกกูไม่มีตัวเลือกกูไม่เถียงมึงเลยแต่เดี๋ยวกูลองทดสอบตัวเองหน่อยดิพรุ่งนี้เดี๋ยวขอนัดผู้หญิงสักคนหนึ่งไปเอากันเอ้าเหี้ยกูก็เอาได้กูก็มีตัวเลือกนี่หว่าแล้วกูก็ไม่เถียงกันด้วย นั่นน่ะของ อันนั้นน่ะของจริง แล้วคนเก่าคนก่อนน่ะมันพูดกับกูอย่างนี้ก็วันนี้กูถึงได้มาคบกับมึงนี่ไงมาเอากับมึงอยู่เนี่ยอ่ะกูก็มีตัวเลือกนี่หว่าก็มึงก็เป็นตัวเลือกหนึ่งของกูเนี่ย เข้าใจตรงนี้ไม่พูดดักทาง ฟังให้ดี ไม่เอาชนะผู้หญิง ด้วยการใช้คำพูดแต่เอาชนะผู้หญิงด้วยการพัฒนาตัวเองจนมีทางเลือกจนผู้หญิงรับรู้ได้เองว่าผู้ชายคนนี้แม่งคือ the winner แม่งคืออัลฟา ที่ฉันต้องเลือกแล้ว ถ้าฉันไม่เลือกฉันพูดมากเขาจะแค่ไปเลือกคนอื่น และฉันจะต้องได้ผู้ชายคนอื่นที่เลเวลต่ำกว่านี้ สำหรับคลิปนี้ครูติก็ฝากไว้เท่านี้ สวัสดีครับส่วนใครต้องการเดินเกมโหดๆไปลุยต่อในคอร์ส แชทโปรได้เลยในนั้นจะมีการบทพูดหลายๆอย่างที่ผู้หญิงพูดมาพยายามเอาชนะเราเราจะต้องมีวิธีคิดเที่ยงยังไงในหัวเพื่อไม่ให้ถูกผู้หญิงปั่นหัวจนเราพูดอะไรออกมา ที่มาแสดงถึงความอ่อนแอหรือ ความเรียกความเสียเปรียบในความสัมพันธ์นะครับปัจจุบันอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย บาทต้องการสมัครคลิกลิงก์แรกบนโปรไฟล์กุฏิและเข้าไปบอกต้องการสมัครคอร์สแชทโปรโอนชำระ สี่พันห้าร้อย บาทเข้าเรียนได้ทีในนั้นมีบทพูดเยอะมาก มีวิธีการรับเกมสร้างเกมวางแผนเยอะมากเพื่อให้ผู้หญิงคิดว่าเรานี่แหละอัลฟาเรานี่แหละน่าเอาที่สุดแล้ว แล้วก็มีวิธีการถึงเข้าถึงเซ็กแบบเร็วที่สุดด้วยทำตามในนั้นอ่ะประมาณแค่เดือนเดียวจากแค่เริ่มคุยก็ได้เซ็กแหละนะเอาลุยต่อในนั้นได้เลย ความสัมพันธ์ เอฟ ดับเบิลยู มีข้อดีไหมครับรู้สึกอคติความสัมพันธ์แบบนี้มากๆโอเคขอบคุณเมนนี้มากๆครูติฟันธงสั้นๆก่อนนะ คนที่มีอคติกับความสัมพันธ์แบบนี้แปลว่าคนนั้นคนกลุ่มนั้นไม่ได้ประโยชน์จากความสัมพันธ์นี้หรืออาจจะเสียผลประโยชน์จากความสัมพันธ์แบบนี้ก็ได้ทีนี้มาลุยกันที่ข้อดีที่ว่าความสัมพันธ์แบบ friend with เนี่ย มันไม่ต้องรับผิดชอบซึ่งกันและกันแค่เจอกันจบแยกย้ายไม่มีสถานะจริงๆไอ้คำว่าไม่มีสถานะไอ้จริงอะ เอฟ ดับเบิลยู เนี่ยมันคือสถานะสถานะหนึ่งว่าแบบเออเป็นเพื่อนร่วมสนุกกันนะแต่ว่าไม่ต้องมาวางแผนการเงินร่วมกันไม่ต้องมีอนาคตร่วมกันฉันก็อยากเธอก็อยากเรามาจับคู่เซ็กสะอาดร่วมกันไหมแบบว่าไม่ได้ข้ามคู่แล้วก็ไม่ได้มีการเปิดตัวกัน มันเป็นการตกลงแบบชัดเจนใช่ไหมคือเราอะถูกสอนว่าเฮ้ยต้องเป็นแฟนกันนะถึงจะเอากันได้ แต่นี่คือโอเคเราไม่ต้องเปิดไม่ต้องพาไปหวัดดียุงญาติไม่ต้องรับผิดชอบชีวิตอะไรกันเลยเธอไปทำงานของเธอฉันก็ทำงานของฉัน ถึงเวลาอยากถึงเวลาเงียบเนี่ยก็เจอกันมาเอากันสนุกสนานไปมาแบบ feel อ่ะเป็นเพื่อนแบบ feel แฟนนะแต่ถึงเวลาปุ๊บถ้าฉันเจอคนที่เลเวลสูงมากพออ่ะสมมติถ้าเป็นในฝั่งผู้หญิงฉันเจอคนที่มีเลเวลสูงมากพอเนี่ยฉันก็จะไปเฮ้ยฉันก็ไม่ผิดกับเธอเพราะว่าฉันก็ไม่ตกลงเป็นแฟนหรือจะวางแผนอนาคตกับเธอเห็นไหมนี่ก็คือข้อดีไอในฝั่งผู้ชายก็คือถ้าฉันเจอที่สวยกว่านี้ฉันก็ไปเหมือนกันฉันได้เธอเนี่ยตึงมือสวยแล้วฉันก็ไม่ต้องรับผิดชอบไม่ต้องเลี้ยงเธอเลยเธอ ไปไหนมาไหนหารกันตามปกติเหมือนเพื่อนคนหนึ่งแบบนี้มันโอเคกว่าเป็นความพอใจของทั้งสองคนเกตตรงนี้นี่คือข้อดีของความสัมพันธ์แบบนี้แต่อย่างที่บอก คนที่รู้สึกอคติคือคนที่ไม่ได้ประโยชน์จากความสัมพันธ์เหล่านี้และอาจจะเสียผลประโยชน์เช่น เราต้องลงทุนมากเลยนะ เปิดตัวมากเลยนะกว่าจะได้เป็นแฟนแต่คนเก่าอ่ะแม่งไม่ต้องแค่ friend with benefit เรารู้สึกเสียเปรียบคนเก่าทำไมเป็นอย่างนั้น นั่นแหละคือคนที่รู้สึกจะอคตินิดนึงถ้าอยากลงลึกเกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์แบบนี้และอยากสร้างด้วยตัวเองได้ผู้หญิงเป็น friend with benefit เป็น one night stand เนี่ยเราจะได้ไม่เสียเปรียบเพราะเราสร้างเองได้คือเราจะรู้สึกเสียเปรียบก็ต่อเมื่อเราสร้างเองไม่ได้ทำไมคนอื่นได้วะ เพราะว่าข้อมูลเราไม่ครบไงความรู้เราไม่ถึงเทคนิคกับเกมเราไม่ถึงไปลุยต่อในคอร์สแชทโปรได้เลยราคาปัจจุบันอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย บาท ต้องการสมัครคลิกลิงก์ไลน์แอดบนโปรไฟล์กุฏิและเข้าไปบอกต้องการสมัครคอร์สแชทโปรโอนชำระ สี่พันห้าร้อย บาทเข้าเรียนได้ทันทีอยากจะสร้างคู่ friend with benefit กี่คู่เราก็ทำได้ลุยต่อในนั้นได้เลย ยีนที่ทำให้สูญพันธุ์เช่นเกย์กระเทยเลสบี้ครูเคยสอนในกรอบนะลองคิดนอกกรอบดูบางทียีนเกย์ทอมดี้ทำไมไม่สูญพันธุ์ผมงง เดี๋ยวก่อนนะอันนี้มันคือการสุ่มทางธรรมชาติเกี่ยวกับเรื่องเพศอ่ะสมมตินะนึกภาพนะสมมติเป็นกระเทยอ่ะเป็นผู้ชายแล้วแปลงเป็นผู้หญิงเนี่ยปรากฏว่าเขาสามารถเก่งมากฉลาดมากจนถึงจุดหนึ่งที่เทคโนโลยีสามารถจะเอาตัวเขาเองผสมหรือโคลนนิ่งออกมาได้เท่ากับว่า เพศ ก็ไม่ต้องไม่ต้องสำคัญอีกต่อไปนึกออกไหม ธรรมชาติจะคัดสรรเองว่าถึงเวลาที่เพศไม่ต้องสำคัญแล้วโคลนนิ่งเลือกยีนที่ใช่แล้วสืบทอดเผ่าพันธุ์ออกไปเลยมีประสิทธิภาพกว่าไอ้ที่เพศชายหญิงมันก็จะค่อยๆเลือนหายไปเองตามธรรมชาติไม่ได้สูญพันธุ์มันเป็นการสุ่มทางธรรมชาติคล้ายๆกับกรณีที่เป็นเนื้องอกหรือเป็นมะเร็งอ่ะ อันนี้มันเป็นทฤษฎีวิวัฒนาการแล้วมันเป็นอย่างนี้มาเสมอนะ ก็ไม่สูญพันธุ์มันจะเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆเหมือนกับ การผิดพลาดที่มันดูเหมือนผิดพลาดแต่จริงๆไม่ใช่มันเป็นความตั้งใจของธรรมชาติคือ ผู้อ่าเขาเรียกไงนะ ผู้ชายที่ชอบผู้หญิงนมเล็ก ถ้าในตามธรรมชาติคือลูกมึงตายแน่ๆไม่มีนม ผู้ชายที่เลือกผู้หญิงที่ไม่ได้ตูดใหญ่คือไม่ใช่ตูดใหญ่แบบนั้นแบบสะโพกไม่ผายยังไงก็คลอดไม่ได้ตายหาโอกาสตายสูงไม่ได้หมายความว่าตายร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็มีอย่างนั้นอยู่แต่มันก็มีโอกาสว่าเพราะว่าเทคโนโลยีถึงมันก็อยู่รอดใครที่ชอบแบบนี้ก็อยู่ได้เอาเอานมผงเสริมเอาวิตามินเสริมไปดิเข้าใจปะแต่เมื่อถึงจุดหนึ่งที่มันจะต้องคัดสรรจริงๆแล้ว เรามันต้องดูตรงนั้น แต่ปัจจุบันที่ถ้าเรา track ย้อนกลับไปในอดีตก็คือ การเลือกชายหญิง จับคู่แบบอาศัยเพศ มนุษย์เราเฟื่องฟูในทางนี้ จับคู่แบบอาศัยหน้าอกใหญ่ ก้นใหญ่ ถ้าในฝั่งผู้หญิงก็เลือกผู้ชายที่มีกล้ามเนื้อชัด มีฐานะอำนาจที่ชัดเป็นอัลฟา มันรอดมาแบบนี้ เข้าใจนะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไปเท่านี้ สวัสดีครับลุยกันต่อไป ธรรมชาติแม่งไม่เคยพลาด ธรรมชาติแม่งถูกต้องเสมอ เข้าใจตรงนี้ไว้เลย ลุย หลักสำคัญเงินทรัพยากรมีไว้ซื้อของให้ตัวเอง แต่เป็นอ่า luxury ที่ล่อผู้หญิงได้ ห้ามเอาเงินเป็นก้อนๆไปเปย์ไม่งั้นได้เป็น เอ ที เอ็ม แน่นอน โอเค ขอบคุณเมนี้มากๆ ถูกต้องนะ คือเรามีเงินมีทรัพยากรอะ เราแสดงโชว์ออกไป ไม่ใช่โชว์แบบว่า ฉันจะจ่ายเงินค่าอาหาร ฉันจะจ่ายเงินค่าของในการไลฟ์สไตล์เถอะไม่ต้อง เรื่องนั้นให้ผู้หญิงทำมาหาแดกเลี้ยงตัวเองเพื่อให้ยัง keep เราไว้ในความสัมพันธ์ได้ เพราะถ้าเธอคุณภาพไม่ถึงกูคัดออก แบบนี้เราได้เปรียบ และไม่เป็น เอ ที เอ็ม เราซื้อเป็นรถ ซื้อเป็นนาฬิกา ซื้อเป็นทรัพย์สินทรัพยากรห้องคอนโดอสังหาแล้วแต่นะประมาณที่มันเป็น ซี โอ เอส ข้อที่สาม หรือแม้แต่เติมเป็น ซี โอ เอส ข้อที่หนึ่ง เช่นทำศัลยกรรม การออกออกกำลังกายสร้างหุ่น การกินการอะไรหลายอย่าง คือบางทีมันเป็นต้นทุนนะแบบต้องยอมตัดรายได้บางส่วน เพื่อให้ฉันมีเวลาออกกำลังกาย ยอมตัดนู่นนี่เพื่อมันมีต้นทุนของมัน เข้าใจตรงนี้นะ ต้นทุนที่เราต้องสละบางอย่างไปด้วย ไม่ใช่แบบหาอย่างเดียว เข้าใจตรงนี้นะอ่ะไปต่อ พอเรามีของที่ล่อเข้ามาได้เช่น เหมือนรุ่นอ่าปกติจะมีคำเรียกอย่างนี้ รถรุ่นฮิตใช้หลอกตอกสกอยอ่ะไม่ว่าจะเป็น บี เอ็ม ไม่ว่าจะเป็น Harley ไม่ว่าจะเป็นอ่ารถต่างๆในรุ่น Civic หรือในกระบะก็เป็นพ่อน้องออนนิวอะไรแบบนี้รุ่นอ่ารุ่นฮิตหลอกตอกสกอยได้เนี่ยพอเรามีตรงนั้นผู้หญิงจะตีความว่าเราเป็นอัลฟา พอมีตรงนั้นผู้หญิงจะตีความว่าเฮ้ยฉันต้องเอาเซ็กไปลงทุนฉันอยากได้อันเนี้ยคืออะไม่ใช่คิดอย่างแต่มันเป็นสัญชาตญาณโดยรวมที่ว่าฉันจะมีอารมณ์ทางเพศว่าฉันจะจับตรงเนี้ย พอฉันจะจับปุ๊บทำให้ฉันไม่ต้องการเงินฉันเอาตรงนี้เป็นผัวให้ได้ก่อนล็อกสถานะมัน พอล็อกสถานะฉันจะได้ทั้งหมดไปปรากฏว่าจริงๆถ้ามันเป็นด้าน dark คือพอล็อกเสร็จปุ๊บเอ้าผู้ชายคนนี้มันขี้ติดกางเกงมันก็มีแค่นี้นี่หว่า แบบนี้ก็ถือว่าหลอกได้เช่นกันเข้าใจแต่ว่าเราเราสำเร็จแล้วไงเราหลอกต่อเขาได้เรียบร้อยเข้าใจปะแต่ถ้า เราเจ๋งๆพอเดินเกมได้ดี สมมติเราขับฮาร์เลย์ไปหลอกต่อผู้หญิงก็คือไม่ใช่สกอยกากๆนะเราก็หลอกต่อโปรไฟล์ดีๆก็กูขับฮาร์เลย์กูอยู่ในเนี้ยกูขับ บี เอ็ม กูอยู่ในวงการประมาณนี้ ผู้หญิงก็มาปุ๊บอ่ะก็ไปเจอกันอ่ะเซ็กกันตามปกติ แล้วก็ไม่ต้องให้ผู้หญิงเข้าใกล้เราจนรู้ว่าโปรไฟล์จริงๆเราไม่ได้มีขนาดนั้นเราก็ถอยออกมาแล้วก็ทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่ได้เหมือนว่าฉันจะได้อะไรจากเธอแต่ให้เป็นลักษณะเหมือนผู้หญิงให้รู้สึกว่าได้เซ็กจากผู้ชายเลเวลสูงเลยเว้ยแล้วรู้สึกภูมิใจคนเดียว เราเดินเกมถูกต้องเราก็มาหาเรื่อยๆอาจจะสักสองสามครั้งก่อนที่เราจะเฟดตัวหายไปนั่นคือสำเร็จ ภารกิจแล้วเข้าใจตรงนี้นะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไปเท่านี้สวัสดีครับคลิปนี้ลึกมากๆเลยนะเว้ยฟังซ้ำๆลุย